ไหนธันวาเลือกได้แล้วเหรอครับ นี่เกลลี่ได้แล้วก็คือ เยลลี่ลูกตา
เยลลี่ลูกตา ธันวาแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ธันวากำลังมาอยู่โซนลูกอมนะคะ วันนี้คุณแม่พาธันวามาห้างสรรพสินค้า นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าธันวาจะเลือกอะไรนะครับ ไหนธันวาเลือกได้แล้วเหรอครับเอานี่เหรอลูก มันคืออะไรอะคะพี่เกลพี่เกลพี่เกลอันนี้คืออะไรลูก มาดูให้น้องหน่อย อันนี้คืออะไรคะ
มันก็คือเขาจะเอาลูกอมแล้วก็ใส่ไปในนี้แล้วก็กดออกมา
อ๋อ เป็นลูกอมใช่ไหมลูก โอเค ราคาเท่าไหร่คะนั่น
เอาอะ
68 บาท โอเคทำมารูปไหนเนี่ยแม่ดูหน่อย
เอา
รูปลาพันเซลหรือเปล่าพี่เกลที่น้องถือ
รูปอันนี้
Frozen
ใช่
แอนนา เอ้ยแล้วพี่เกลจะเอาอะไรคะ ตอนนี้น้องเลือกได้แล้ว โอ้โห ทุกคนคือโซนนี้แบบเยอะมากเยลลี่ลูกอมนะคะ นี่เกลลี่ได้แล้วก็คือ
เยลลี่ลูกตา
เยลลี่ลูกตา โอเค โอเค ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เยลลี่เยอะมากเลย ไหนขอดูหน่อยครับ โอ้โห อันนา ไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน
ธันวาแฟมิลี่